จากหว่านข้าวแล้ว มื้อนี้สิได้ลงตึกแหหนองสระ ว่าสิตึกแต่สงกรานต์บ่ได้ตึก พอดีหว่านข้าวนี่ตีดินแล้วเรียบร้อย หน้าทีมงาน บ่ได้เล่นน้ำ มื้อนี้ได้โอกาส ไปชมบรรยากาศนำกัน เป็นจั่งใด คืออยู่บ่
ได้แล้ว ได้สองแล้ว
นั่น
ได้ก้อยอยู่ดอก บ่ลงคนกับรถเป่าหาแล่นหารอบแล้ว
ก็จะว่าเอาแหมาหว่านปกหัวมันไว้ ปลามันยังบ่เข้า โอ้ ไผนั่น คนมาใส่หมวกลายๆ ไหม ฮะ โอ้ย ใส่แว่นตึกแหอีพ่อเอ้ย ตามมาเนาะ ฮะ
ยังมีหลายแฮง
เอ๊ะ ปีนี้คือน้ำขุ่นไวถึง มันเข้า มันมีปองเข้าอยู่นี่ นี่ยังว่า อยู่ใหม่
อ๋อ นี่ลงมาไว้นี่ มาใส่โคนไว้
แล้วมันสิเข้าบ่ล่ะ
เข้าเนี่ย
บ่
เออ
ใส่ปลาสิได้นะบ่
คนนี่ดอก
โอ้ ของมักตัวนี้ เชอรี่ ปลานี่มาจากไหนนะ
นี่ละลุงกง 5 บาทเด้อตอนนี้ละ
บ่ มันบ่คือสากกม่วงเลย ใส่เบิ่ง เยี่ยมแน่ อุ้ย บ่น้อยตัวนี้เนาะ ยั่วปลาดุก อันนี้มันปลาดุก
อยู่บ่จ้า ปลาดุกอยู่บ่จ้าน้ำ
เออ ปลาดุกธรรมชาติเด้ ปลาดุกใหญ่อะ
ดุกอีกแล้วบ่ครับผม
แม่นปลาดุกแหละ
ได้อีกแล้วบ่
ได้แล้วนะ เอ้า นับ นับ นี่
ว่าสินับอยู่ มันมีปลาอยู่เด้ เพียงแต่ว่ามันเข้าอยู่ใต้ไม้เด้นี่
อ้าวแล้วตอนแหบ่
เข้ากันหลาข่าวเดียวกันหลาปลาดุกตัวนี้
ใส่เบิ่งโซ่แน่
ปลาหลุดมือมื้อนี้แล้ว
เฮ้ยอย่าให้มันหลุดเด้ เปิดให้เปิดให้ โซ่โซ่อุ้ยเอายัดเลยยัดเลยเนี่ยมันลิ้นอัตโนมัติ โอ้
ผมมันบ่อนนั่นล่ะ
เออ
โอ้ยเห็นว่าเคย
มือสมังมาบัด
อ้วนแล้ว โอ้ยนี่ดิ
มันเข้าใหม่เด้มันบอกอยู่นี่มันเข้าใหม่เลยเด้
นี่เด้นี่นี่ นี่ใหม่ว่าวะนี่
นั่นคนนั้นเขาหูดีว่าป้าอยู่หม่องใดนะ <laughs>
ใหม่เดิง นี่บ่อนนี่ ว่ามันจะมาหาเส้นนี่ใหม่
ว่า
มันวนอยู่นี่
บ่เริ่มอีกสาหนึ่ง สิได้บ่น้อ เป็นไงตัวนี้ไปตายอยู่บ่ อุ้ยน้ำบกตัวสาตัวนี้ บ่นี่ตัวนี้เคยกินเคยอยาก ฮะ นี่ไหม มันบ่อยู่ดอกมีใบยูคาสาตัวนี้ <laughs>
เหยียบบ่ได้เหยียบนะ
นี่ ก็ยังให้ป้าอยู่นะตาถิ่มนี่ <laughs> ต้นยูคาน่ะ ก็นั่นแหละก็ขายให้เขาตัด เสร็จละ สองตัวคือเก่า บานบ่อนบ่
บ่ แล้วสูตรแล้วบ่
สู้นี่วะ
เอาบ่ล่ะ
ได้ มากันไว้ที่ปงโปดมันจะน้องก็ผู้ขึ้นเถอะ
เอาพูดเอา
นั่น คันได้หมดได้แม่นแล้วนี่เอาเอา
โอ้จันดนจันดน
เนาะ ดูว่า
โอ้
มันหาแล้วมันวนหาแล้วนี่ เอาละบ่
หาเรื่อง
ไปหาสื่อบ่เห็น
กันปงโปดได้แล้วเลยแล้ว
มันหลุดไปเลยบ่จัก
นี่เพิ่นเหยียบไว้นั่น
เออ
บ่แล้วดิบ มันบ่ถึงเลยนี่
โอ้มันลึกขนาดนั้นเลยล่ะ
เออเก็บใบตองหั่งไปหมกปลาแดกก่อนนะคืองามใช่ปะ เนี่ย หมกปลาแดก
บ่สู้เลย บ่เห็น ขนาดยังบ่เห็นเนี่ย
โอ้ยใหม่ๆมันบ่เห็นดอกมัน อ่ะ ก็เว้นต้มปลาได้บัดนี้ ใช่ล่ะนี่ โอ้ บ่หน่อยตัวนี่ ปลาปลาปลา
ลูกมันสัมปะคอบ่ได้
ว้ายเบิ่ง
โอ้ยไงแห้งแล้วปลาดุก
จัดให้ โอ้
มันหักบ่บ่อนนี่ว่ะ
มาแต่ละปีบ่ค่อยได้ปลาคอเลยเนาะ สิได้ปลาบู ต้มก็เว้น เจ้าหมอพุ่นแล้ว
ไม่ใช่ไปแล้ว
ฮะ
ไปที่นี่แหละไปให้เพิ่นไปก่อน
โอ้ยปลาดุกแม่ หางเงี้ยงล้วน
พักแล้ว
ไอ้ปลาดุกพื้นบ้านเด้นี่
เออปลาดุกหน้า
บ่แม่นปลาดุกยากแหลปลาดุก
ปลาดุกเนี่ยไหน
ธรรมชาติตะกี้เนาะ
เออ ปลาดุกตัวมันสาตัวมันใหญ่กว่าปลาดุกกันได้
อุ้ย ตัวเดียวหลับกินบ่เทือน โอ้ยปลาดุก เบิ่งนี่
ปลาดุกน้องปลาดุกหน้าเนี่ย
โอ้ย <laughs> คอ พูด มืดแล้ว ออกแล้วออกแล้วออกแล้วอยู่ ปลาดุกเลย ดังไฟต้มปลาเลยมั้ง <coughs> แต่ก่อนก็มีห้างมดแดงอยู่นี่
โอ้สบายหมด ไปไหน
ว้าย โอ้นี่ห้างมดแดง ใส่ต้มปลา เนี่ย หาหางมดแดงไว้ใส่ต้มปลาก่อน โอ้นี่เลยกุ้งบ่ยากเลยอยู่ใกล้ๆนี่ เนี่ย ต้มปลาเขาใหญ่ หว่านข้าวมื้อที่สาม อันนี้ก็สิไปอีกหน้าหนึ่งอีก ป๊าด ทีมงานมาโพด มาโพด รับจอบฟรี เฮ้ย ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อน
มาซึ่ง
แค่ไหนมีพัดลมตัวนี้
เนี่ยก็กุ้ง
มาซึ่งอยู่ไหนอยู่ก็จับ
พุ่นได้เคียงตัวนั้นหวาน
ว่ายังกว่าเดือนนี่
ว่าบ่ซึ่งต้มเลยมั้งเนาะ
ได้
อู้ ได้ นี่เลย ต้มแคนๆ นั่นแหละ มันจังแซ่บ
ภาษากับพุทธบาท
ตอนนี้คั่วปลา <coughs> ต้มกินเที่ยง แล้วนี่ก็จะได้ขึ้นไฮ่โน่นบาดนี้ โอ้ย
งานเยอะ
งานเยอะเลย มื้ออื่นนี่ก็จักสิได้ โอ้ย มันคือเมื่อยแท้กุ้ง ฮะ จักแล้ว
แล้วแต่น่ะคือเราสิเมือ เราบ่เมือได้คันมีหมู่
บ่เมือดอก
เราอยากอยู่กับหมู่ โอ้ย สองตัวบ่พอ
ต้ม
ต้มให้อิ่มเด้อ
คนบ่หลาย สองตัวพอแล้ว ตัวใหญ่
ส่วนน้ำส่วนนั้นก็แล้วเนาะ มันจะได้กิน
จะได้กินนั่นน่ะ เรากินแล้วก็ขึ้นโน่นนั่นตัว เฮ็ดไฟมันแล้ว เมือพักผ่อนตัว
ผู้นี่เอาเคียงไง
ต้มจักโตละกุ้ง
สามครับ
ต้มสามเลยปะ สามละ ฮะ
อะไรลูกไหวไหม
เออ โอ้ จีกินไป ไปหน่อย โอ้ หมากม่วง
ใส่ส้มก็บอกว่า
บ่
ใส่ปลาก็เนาะ
ปลาเนาะ ส้มใส่ทีหลัง
แม่นสิ เขาว่าใส่ยามใดก็ได้
อันไหน
ส้มนี่แหละ
แม่น
โอ้ แข็ง
โอ้ แข็งนั่นแล้วดุไง
ต้มไม่เปื่อยนะ
มันตัวใหญ่เอ้ย
มันตัวใหญ่
เดี๋ยวเปิดให้นี่
มันต้องทอด
โอ้ย นั่นดิว่าสิมาเปิดให้
อะไรนี่นะ
โอ้ย พอดี สมเนื้อสมน้ำเลยนะ เห็นบ่
ไหน
เนี่ย
ห้ามคนเด็ดขาด
น้ำข้นดีๆ
ปล่อยไปได้แล้ว
นี่เลย
คนบ่ได้
เฮ้ย
อ้าว อ้าว คนได้คราวเดียว มา มา มา
ฮะ กินข้าวบ้านนี่ เดี๋ยวต้มปลาบ่นี่
ต้มปลา
โอ้โห
แซ่บบ่แซ่บเลย
ยาเขาน้ำเงิน
ลวกผักก็มี
แพ้กาแฟไปเลยมันจะเขาละ
อย่างสมพักเสียนวะ
ก็เต้นยัง
แซ่บบ่แซ่บดูน้ำผู้กิน
นั่งกินกับเหล้านะ
นี่ป้าผู้เฒ่า นี่แหละร้านไหนสนิทละ ปลาไข่ครับ
ก็ไก่เก็บเหล้าแล้วน้ำลาย
แมน
ปลาให้เป็นเหงา โคตรพ่อ ต้องบ่ให้หัวหน้ากันพะโลดอก มันมาพอจะมากก็ได้
น้ำปะนะ เฮ้ย โอ้ยกินดีบ่ กินดีไหม
เขาบอกเขาเสีย
อีกแล้ว
ไข่
เราจะกินข้าวเว้ย
สุก
ไปเบิดเลยบ่ทั้งหา
ได้ไปตากแดดบางเป็น
เพิ่นบ่
ลวกผัก นี่แหละของแซ่บ
กันหมด
ลวกแข้ง
ก็ด้วยตากแดดมันสอง
ยังมาจากเขาน้ำเงินคันแพ้แพ้ไปโลด อ้าว บางหันกระซังบ่เราไม่
อาหารหลายอย่างแห้ง
มันหักปลาแดกปลาแดกบ่แม่นบ้านเฮาเนาะปลาแดกอันนั้นน่ะบุญหลัง
สมผักเสียน
โอ้ อันนั้นก็บ่มี
ปน
น้ำตาลบ่มีไปใส่ปลาแดกอันนั้นมันเอาไปจะได้ดอก
ลวกผัก หลายหลายหลาย แซ่บ
มันสิไปแซ่บจนพักไหนเดี๋ยวนี้
ถึงว่า
เอาไหนๆในห้องไหน อันนี้ก็คือบริสุทธิ์
โอ้ย โอ้ยหลายอยู่
บ่ได้กินนี่สงสัยบ่ได้กินเขานี่เนี่ยบ่มีคนกินไปจะกิน กินอยู่น้อย
มากินข้าวกินข้าวไปนี่
เอาาว
ข้
ข้าวเหนียว
เลย
โอ้เยอะเขาเยอะพุ่งเลย แจ่วกับนี่เนี่ย เมื่อคืน
นี่ลวกผัก อันนี้มาพอดีมา
มา
แล้วเป็นไงเด้อ
เอ้ยสมพัก
ของหมักลวกโอ้ยแม่น
กินกันมับเลยเป็นตะบกินตะป่าโอ้ย
ลวกกันในน้ำมันจางมัน
ที่ว่าเป็นตะ
กีดกระมังมันกีดใส่ผัก สองอันเลยนะ
ปลาจะหอมไหมเนาะ
โอ้ยห่อเถาะใส่ถุงอ่ะ
ว่าไปกินเนาะ
โอ้ยลวกผักใส่ไร ของชอบ เอา
สื่อบ่ไม่ขันเลย
เอาไปพ่นมัน ฮะ บ่ได้
เอาไว้ใส่ เอาไว้อยู่บ่
มา อุ้ย
นี่จะต้องอะไรล่ะ
เรือ
ไปคิดคน
ถึงเมื่อไหร่
ไอ้ละแก้ว
เออ
ไผแต่ละ
แจกว่ามานู่นแหละเมื่อวานแหละเออทำไว้ให้อ่ะ
เพิ่นว่าหยังเกาะเพิ่นว่าหยังเกาะ
ผมเลยใส่ถุงไว้
บ่เพิ่นว่าหยังเกาะเจ้าของหน้าเพิ่นแม่เจ้าของสาพอได้ปน
โอ้ข้าวเยอะแยะเลย
เพิ่นสิพอได้ปนมื้อ
ข้าวเนี่ย เนี่ย ไหนอะ
ไหนนี่แหละ
ไหนล่ะข้าวเนี่ย
ครบยัง
ซื้อไว้ตอนเช้าหน่อยนึง
เอาถือ
หน่วย
ได้แล้วบ่
ใส่ดอกใส่ดอกตัว
บ่บ่ต้องใส่ได้ แล้วเราก็วิ่งหนีได้แล้ว
นั่ง
นั่ง
อู้สองสามปิกมันโดนจับบ่ได้กินเนื้อเขาก็ไปนั่งลงมันเสียงพ่อ
มันจังบ่เปลือง มันจังบ่เปลืองกับเขาตัวล่ะ
เมื่อคืนก็ยังใส่